สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมวันนี้หัวข้อวันพีชของเราครับ นั่นก็คือทหารเรือนอกรีต G5 นะครับก็เป็นพวกทหารเรือที่ควรจะเป็นผู้รักษากฎหมายนะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับกับการกระทำของพวกคนเหล่านี้ มันเป็นทหารเรือที่อยู่นอกกฎหมายครับ คือมันไม่ได้รักษากฎระเบียบอะไรของมันเลยนะ เป็นพวกทหารเรือเหลือเดนนอกคอกนอกรีตนะครับ พวกกระเลวกระลาดของทหารเรือทั้งหลายทั้งหมดที่มีในกองทัพเรือครับ ก็จะถูกปัดออกมากองกองกันไว้เขี่ยๆกันไว้นะครับรวมๆกันอยู่แถวนี้นะผมหน่วย G5 ของกองทัพเรือนะครับ เราก็จะพูดถึงนะครับว่าหน่วย G5 นี้ครับมีใครเป็นตัวละครสำคัญบ้างครับ แล้วก็เรื่องราวเลวร้ายนะที่ไอหน่วย G5 ได้ทำไว้เนี่ยก็มีอะไรบ้างเนะคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่สุดของหน่วยนี้ก็คือเวอร์โก้นะครับเป็นหัวหน้าฐานของ G5 นะครับก็ไต่เต้ามาตั้งแต่สมัยเป็นทหารเรือด็อกดอยเลยเวอร์โก้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าของพวกกระเลวกระลาดนะครับแต่ในเบื้องหน้ามุมมองของคนทั่วไปเนี่ยต่างมองเวอร์โก้ว่าเป็นพ่อพระเลยนะครับเวลาที่พวกลูกน้องนอกรีตของเขาทำอะไรผิดเนี่ยก็จะมีเวอร์โก้นะครับมารับหน้ามาคอยรับผิดแทนนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงโทษพวกนี้เนี่ยให้สาแก่ใจเลย พวกทหารภายใต้บังคับบัญชาของเวอร์โก้นั้นต่างนับถือเวอร์โก้เนี่ยเปรียบเสมือนพ่อเลยนะเพราะเวอร์โก้นี่คือใจดีมากนะถึงแม้ว่าจะมีลูกน้องกระเลวกระลาดไม่เชื่อฟังคำสั่งนะแต่ยังไงยังไงเวอร์โก้ก็พูดจาดีๆเพราะๆกับคนพวกนี้ตลอดนะครับดูแลลูกน้องอย่างดีจนเป็นที่รักใคร่ของเหล่าลูกน้องมากๆเลย แต่ด้วยการที่เวอร์โก้นั้นเป็นโจรสลัดนะครับกลุ่มดองกี้โฮเต้แฟมิลี่เนี่ยหลายๆ ครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีการแวบออกจากฐานทัพไปบ้างนะเวลาที่เวอร์โก้หายไปนานๆนะครับเขาจะโกหกลูกน้องว่าเขาเนี่ยกลับบ้านเกิด เพราะว่าเป็นห่วงน้องสาวที่ป่วยอยู่นะก็สร้างภาพขึ้นมาว่าแบบเป็นสุภาพบุรุษนะห่วงใยน้องนะห่วงใยประชาชน ห่วงใยลูกน้องใต้สังกัดตัวเองนะแต่สร้างภาพขึ้นมาได้แบบอย่างเนียนอย่างดีมากนะอีกคนหนึ่งที่เป็นระดับหัวหน้าเหมือนกันนั่นก็คือสโมเกอร์ครับก็เพิ่งเข้าหน่วยมาใหม่นะจริงๆแล้วตามลำดับชั้นเนี่ยเข้ามาหลังเวอร์โก้ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเวอร์โก้เหมือนกันนะสำหรับพวกฐานทัพ G5 นะแต่ถ้าออกมาจากหน่วยเนี่ยมาปฏิบัติการนอกพื้นที่อะไรเงี้ยตัวสโมเกอร์เองจะเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับมันจะต่างกันเลยนะสโมเกอร์มาปฏิบัติหน้าที่นอกฐานทัพสโมเกอร์เป็นหัวหน้าหน่วย แต่เวอร์โก้เนี่ยใหญ่สุดนะเป็นหัวหน้าฐานทัพเนอะสโมเกอร์นั้นต้องบอกว่าเป็นพวกกระเลวกระลาดของกองทัพเรืออีกคนหนึ่งอย่างแท้จริงนะครับตั้งแต่เหตุการณ์อาราบาต้าเลยนะครับเขาจะเลื่อนยศให้นะไอ้เจ้าบอดี้บอกไม่เอานะแล้วก็บอกให้ห้าผู้เฒ่าเนี่ยไปกินขี้ซะอย่างนั้นนะ แสดงการกระด้างกระเดื่องนะครับต่อผู้ที่สูงสุดของโลกอย่างชัดเจนนะครับผมมันยังมีที่ยืนในกองทัพเรือได้ในทุกวันนี้ก็บุญแล้วนะถือว่าเป็นระดับตัว top ของกองทัพเรือนะครับที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยมีความเอือมละอาเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยจะมีใครเอาสโมเกอร์อยู่นะครับก็เป็นพวกทำอะไรตามเพอใจตัวเองอยู่แล้วนะเหมาะสมแล้วนะครับที่มาอยู่ G5 แห่งนี้ครับในตอนที่สโมเกอร์เข้ามาอยู่ G5 เนี่ยเวอร์โก้ที่เป็นสายของดองกี้โฮเต้แฟมิลี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรรัดกุมขึ้นแล้วก็ระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะเพราะถ้าผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยโดนสโมเกอร์จับได้ขึ้นมาครับตัวเวอร์โก้เองเนี่ยจะซวยแน่ๆนะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับตอนแรกเลยเนี่ยสโมเกอร์นะครับเขาเนี่ยก็อยู่ที่เมืองโลกทาวน์นะครับเป็นผู้พิทักษ์โลกทาวน์อะไรไปนะแต่ว่ามาเจอพวกลูฟี่ก็เลยรู้สึกฮึดมีไฟนะด้วย sense ความยุติธรรมของสโมเกอร์นั้นเนี่ยรู้สึกว่าลูฟี่เนี่ยจะเป็นตัวอันตรายในอนาคตครับจึงได้มีการออกมาจากเมืองโลกทาวน์เข้าแกรนไลน์มาไล่ล่าลูฟี่ครับและตอนนี้ที่เขาเข้ามาอยู่หน่วย G5 เพื่อที่จะได้ปฏิบัติการในโลกใหม่ครับแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาได้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขานั้นต้องการที่จะไล่ล่ากลุ่มหมวกฟางอยู่นั่นเองครับผมนี่คือกัดไม่ปล่อยจริงๆนะสมฉายานักล่าสีขาวนะครับคือมึงกัดไม่ปล่อยจริงๆแม่งกัดสุดล่าฟ้าเขียว แม่งไล่กัดตั้งแต่อีทบูมายันแกนไลน์นี่มายันโลกใหม่ไม่ยังไม่เลิกกัดนะสโมเกอร์นะสโมเกอร์นั้นมีลูกน้องคู่บุญบารมีด้วยนั่นก็คือทาชิงินั่นเองครับก็เป็นสาวสวยนักดาบฝีมือดีคนหนึ่งนะหน้าตาคล้ายคุยนะคนเดิมมากนะแต่เพิ่มเติมตรงที่ใส่แว่นนะเป็นเด็กที่มีทัศนคติเรื่องความยุติธรรมคล้ายๆกับสโมเกอร์นะครับก็แน่นอนครับว่าได้รับการฝึกสอนอบรมมาจากสโมเกอร์นะครับทัศนคติความคิดก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับนอกจากนี้เธอยังเป็นผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวในหน่วย G5 แห่งนี้อีกด้วยครับเรียกว่าเป็นดอกไม้ที่บานสะพรั่งเลยนะคือไม่ใช่แค่เป็นผู้หญิงนะแล้วแบบสวยน่ารักด้วยนะครับรอบล้อมด้วยผู้ชายนอกรีตกระเลวกระลาดนะทาชิงินี่ก็คงจะฮอตในหมู่ G5 มากๆนะครับสำหรับนักดาบฝีมือดีเนี่ยแม้แต่เป็นการโจมตีด้วยปืนใหญ่นั้นครับนักดาบพวกนี้เองก็ไม่หวั่นเกรงนะสามารถรับมือได้ง่ายอยู่แล้วนะอย่างโซโลเนี่ยเราเห็นว่าถ้ามีปืนใหญ่ยิงมานะครับโซโลนี่แม่งฟันขาดครึ่งได้สบายๆเลยแต่วิธีการรับมือจากลูกปืนใหญ่ของทาชิงิเนี่ยจะเป็นเพลงดาบที่มีความอ่อนไหวนะไม่ได้เน้นเรื่องพลังทำลายล้างนะโดยเธอเนี่ยได้โชว์ความเทพแบบเจ๋งๆให้เราได้เห็นด้วยการใช้ดาบของเธอนะครับเปลี่ยนทิศทางปืนใหญ่ให้ไประเบิดส่วนอื่นเพื่อเลี่ยงความเสียหายได้นะก็เป็นเพลงดาบที่เท่ดีนะครับพลจัตวายาริสุกิครับก็เป็นคนของกองทัพเรือ G5 นี้ด้วยเช่นกันนะครับตอนที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยเขาก็อยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งในโลกใหม่นะครับแล้วก็มีพวกเหล่าพ่อพ่อแม่แม่มาร้องเรียนนะให้ช่วยตามหาเหล่าลูกๆของเขาเนี่ยที่หายตัวไปทีนะแล้วด้วยความเถื่อนดิบของความเป็น G5 นะครับไอ้เจ้าพลเรือตรีคนนี้เนี่ยแม่งเตะปากประชาชนเฉยเลย อันนี้คือในมังงะมันวาดอย่างนั้นเลยนะครับผมว่าเตะเนี่ยประชาชนกำลังร้องเรียนนะครับไอ้เจ้านี่ไม่พอใจคือมันเตะเสยเลยซะอย่างนั้นนะโคตรโหดนะครับผมไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยจะมีคำพูดติดปากก็คือคำว่าเกินไปเอ้ยพวกแกมาพูดอย่างนี้เนี่ยสงสัยการทำงานของพวกฉันเกินไปหรือยังไงเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีการตรวจสอบหลายครั้งเกินไปเลยนะทำไมพวกแกถึงทำเกินไปอย่างนี้เราเนี่ยออกค้นหาเป็นหมื่นหมื่นครั้งนะพวกแกไม่ยอมเชื่อฉันบ้างเลยเหรออะไรประมาณนั้นนะมันชอบติดแบบพูดเวอร์พูดอะไรที่มันเกินไปอะไรอย่างนั้นนะเจ้าหมอนี่นะแถมเจ้าหมอนี่เนี่ยยังมีการขู่อีกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าพวกประชาชนพวกคนพวกนี้มายังมากวนใจมาทำให้รำคาญใจเนี่ยมาขัดขวางการทำงานของเจ้าที่เนี่ยเดี๋ยวจะจุดไฟเผาเมืองซะเลยเนี่ย มึงเป็นกองทัพเรือภาษาอะไรเนี่ย <laughs> ผมขู่ประชาชนอย่างนี้ก็ได้เหรอเจ้ายาริสุกินี่ก็มีความชื่นชอบทาชิงิเหมือนกันนะครับเขาก็เคยบอกว่าถ้าทาชิงิเนี่ยมาเป็นลูกน้องเขาเนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่ดีไม่น้อยนะมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะทาชิงิก็แบบว่าน่ารักน่ารักใส่ซื่อบ้องแบวนะครับใครๆก็อยากจะได้มาอยู่ข้างกายนะครับพลเรือจัตวาคนนี้ก็เคยมีบทใน mini story ด้วยนะครับมีบทสั้นๆนะครับตอนนั้นก็เป็นการที่จินเบเนี่ยเอาเจ้าคาริบูมาส่งที่ G5 นะครับพอเห็นอย่างนั้นครับพวกกองทัพเรือ G5 ครับแทบจะทหารเรือทุกคนเลยนะครับมีความโรคจิตนิดๆนะครับคือถ้าเห็นโจรสลัดเนี่ยชอบที่จะทรมานโจรสลัดเล่นซะอย่างนั้นนะครับไอ้เจ้านี้ก็คิดเลยนะครับว่าจะแขวนคอดีจะมัดดีหรือว่าจะเผาดีนะคือทรมานคนอื่นเป็นเรื่องสนุกกันเลยทีเดียวนะส่วนพวกทหารเรือที่อยู่ในหน่วยนี้ครับดูจากลักษณะสไตล์การแต่งตัวเนี่ยมันไม่ใช่ทหารเรือเลยนะครับก็คือเป็นกุ้ยดีๆนี่เองนะผมแต่ละคนนะแต่ต้องบอกว่าฝีมือเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้โอเคเลยนะครับเป็นถึงระดับพลเรือจัตวานะครับสามารถที่จะจัดการกับโคลิบูที่มีค่าหัวสูงถึง190ล้านได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของหน่วย G5 นั่นเองครับก็แนะนำตัวละครหน่วย G5 แล้วก็วีรกรรมความนอกรีตของเหล่าทหารเรือพวกนี้นะครับทหารเรือที่ชอบทรมานโจรสลัดเป็นงานอดิเรกนะผม เห็นโจรสลัดนะครับจับขึ้นเรือได้นี่ต้องมีการจุดไฟเผากันแน่นอนนะก็หวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ได้รู้ข้อมูลเพิ่มจากเดิมอีกสักนิดนึงนะสำหรับหน่วย G5 ครับพวกนอกรีตแห่งกองทัพเรือนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับพี่โปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย